สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot Abundance by อภิญญานะคะ ก็ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจสนับสนุนทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะนะคะ ก็ทำให้รู้ว่ายังมีเพื่อนๆที่คุยกันอยู่ เป็นกัลยาณมิตรต่อกันอยู่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ อยากเรียนเชิญเพื่อนๆ ถวายลมหายใจสักสามคู่เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชานะคะ ก็อ่านิ่งสงบสยบเคลื่อนไหวนะคะ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้นะคะ หรือหายใจธรรมดาเป็นธรรมดาก็ได้ค่ะ ไม่ต้องหายใจลึกหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นได้หมดค่ะ เพราะธรรมะคือธรรมชาตินะคะ ก็พร้อมก็ตามลมหายใจกันเลยนะคะ สักครู่เดียว ขอบพระคุณนะคะสาธุ สาธุนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านด้วยนะคะ สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ก็ขอ <coughs> สิ่งเหล่านั้น ส่งถึงเพื่อนๆกัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะ อ่า วันนี้มีอะไรมาฝาก อ้า ใส่บาตรวัดเจดีย์หลวงตอนเช้านะคะ อ่า วันนี้พาลูกๆไปใส่บาตรด้วยทั้งครอบครัว ยกเว้นลูกคนโตนะ ยังอยู่กรุงเทพ ยังเรียนที่กรุงเทพจุฬาสอบเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็มีงานนะ แล้วก็มีงานกลุ่มมั้ง อ่าเตรียมตัวเฉลิมฉลองพร้อมหน้า ถ้าลูกกลับบ้าน <laughs> เพื่อนๆก็เหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้ามีใครจะกลับบ้านก็จะดีใจ หรือการไปรวมกลุ่มกันใช่ไหมคะ การเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เนาะ แต่ถ้าใครไม่ ใครอยู่คนเดียว หรืออะไรใดๆก็ตาม เราสามารถฮีลตัวเองได้แล้วเนาะ จากการดูลมหายใจ การปล่อยวาง การไปหันหันไปหาธรรมชาตินะคะ เดินออกกำลังเอย ไปไหว้พระเอย การเข้าวัดไหว้พระเนี่ยค่ะ เป็นการได้พลังงานบวกที่สุดเลยนะ เพราะว่าพลังงานบวกจะล้อมรอบเราค่ะ พลังบวกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอย การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเอย จะล้อมรอบเป็นสนามพลังงาน เป็นออร่า ไม่ให้ toxic หรือพลังงานลบเข้ามาถึงตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นการหมั่นปฏิบัติทุกทุกวันเนี่ยค่ะ เป็นพลังอันยิ่งใหญ่เลยนะ ว้าย <laughs> <laughs> มาแล้ว <laughs> ท่านมา confirm ว่าใช่เลยเนี่ยที่พูดถึงนี่แหละมันปฏิบัตินะ สนามพลังอันยิ่งใหญ่เนี่ย อยู่ตรงนี้นั่นเอง ปิ๊ง โอ้ ความลับที่ชาวเรารู้ก็คือ ถ้าทรัพย์ทางธรรมเต็มทางโลกก็จะเต็มเอง เชื่อศรัทธานะคะ โดย เมื่อเราเชื่อศรัทธา ขอเชื่อเราจะได้รับนั่นแหละ ความลับจริงๆนะ เพราะ เพราะว่าไม่ว่าจะรู้เรื่องในสิ่งใดมานะ แม้เราจะแง้มให้คนสนิทที่ไม่ใช่คนในครอบครัวนะ สิ่งที่มันจะมาเรื่องราวดีๆ มันก็จะช้าลงไปอะค่ะเพื่อนๆ มันช้าลงไปแบบ อืม เอ็นดูเลยอะ โอ้ย ยับยั้ง ยับยั้ง เพราะนั้น การปฏิบัติทุกอย่างพลังงานต่างๆนะ เพื่อนๆ ตอนนี้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย ถ้ามีอะไรที่เข้ามาเป็นสิ่งที่ไม่โอเค พลังงานที่เป็นกิเลส รักโลภโกรธหลงความอยาก อย่างเงี้ยนะคะ อยากได้อยากมีอยากเป็นหรืออัตตาตัวตนน่ะ ตัวเราของเราอย่างเงี้ยนะคะ มีทุกคนนะ มีทุกคน แค่เรานิ่งดูรู้ปล่อยไป นิ่งดูรู้ปล่อยไปวางให้ได้เร็วเลย แค่เราไปรับรู้ว่า อ๋อ มีตัวตนเหรอ วางนะ อ่า ยิ่งแบบใครมีชื่อเสียงนะ ก็จะ จะยิ่งอัตตาตัวตนก็จะมาโดยไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวเลยอะนะคะ อืม ธรรมะคือธรรมชาติเนาะ มันก็เป็นเช่นนี้แหละใช่ไหมเพื่อนๆ อ้าย จริงจริงจริงมาบ่อยมากเลยอะนะ ก็พลังงานของเพื่อนๆโดยส่วนรวมนะ โดยส่วนใหญ่เพราะนี้เป็นแรนดอม ก็จะมีรักที่ราบรื่น อยู่กันจนแก่จนเฒ่า มีทูป มีทูตสวรรค์เหรอ ศาสนาคริสต์มีทูตสวรรค์ มีเทวดา มาดูแลปกปักรักษารายล้อมไปด้วย กีบกุหลาบมา หัวใจสุดยอด ยอดไม้เท้ายังเป็นแบบดอกกุหลาบบานเลย แต่ถ้า ถ้าผู้ใดยังมีเรื่องราวใดๆในความรักนะ ที่ตอนนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจปรารถนาเลย อ่า ตั้งอยู่ในทานศีลภาวนาอยู่ในปัจจุบันเนาะ เราพอเราใช้สมาธิภาวนาสวดมนต์ภาวนาปัญญาจะมาเองเนาะ ปัญญาจะรู้ว่า toxic หรือเปล่า ถ้า toxic เราก็ต้องวางปล่อยวางเขาออกไป แล้วเราก็เดินไปข้างหน้า ยังไงซะ สิบทับสิบ ร้อยทับร้อยยืนยันว่าเพื่อนๆช่องชาวเรา จะมีคู่รักที่ หวานชื่นอย่างแน่นอน แอบปิ้ง หายเห็นไหมอ่ะอ่า ตรงนี้ก็คือมาบอกเลยว่าการปฏิบัติภาวนาของเพื่อนๆเนี่ย ยังไงซะเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ควบคุมดูแลอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะข้างๆก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีพลังงานความรักพลังงานบุญพลังงานบวกปิ้ง อาย <laughs> ความสุขเห็นไหมคะก็คือ เหมือนเราบอก สุขไม่มีอยู่จริงทุกข์ก็ไม่มีอยู่จริงนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องราวอันใดที่มันต้องเก็บก็เก็บไปเถอะนะ มันเป็นความสุขแล้วก็ใส่บาตรทำทานหมั่นทำทานนะบุญเราก็ต้องเติมถูกไหมพลังงานดีๆก็ต้องเติมเช่นเพื่อนไปเข้าวัดเนี่ยเพื่อนก็จะได้ลายล้อมไปด้วยพลังบุญพลังบวกเต็มไปหมดเลยกลับออกมานี่พลังบวกชุ่มๆเลยก็เป็นเกราะป้องกันเป็นออร่าให้เพื่อนๆหลายหลายชั้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ เรื่องกายกับจิตวิญญาณเนาะสังขารคือร่างกายจิตใจเนาะ มันไม่เที่ยงทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เพื่อนๆถ้าเข้าใจในสัจธรรมตรงนี้ความสุขเรียบง่ายของเราเนี่ยค่ะคือการให้นะให้ทำบุญตักบาตรเอ่ยเนี่ยวันพรุ่งนี้วันพระใหญ่เนาะวันวิสาขบูชานะคะวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งเลยที่ท่านท่านท่านพบ คือท่าน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยนะที่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นก็คือเราชาวพุทธเนี่ยมีความโชคดีเป็นอย่างยิ่งนะที่เห็นสุขเห็นทุกข์แล้วก็วางได้เพราะรู้ว่ามันคืออนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตา ดินแดนที่ว่าโอ้ยนิพพานอย่างสงบไม่มีวันนี้มันมีนิพพานชั่วขณะนี่แหละค่ะนะคะค่อยๆปฏิบัติกันไปนะ ปิ๊ง เต็มกล้องหรือเปล่าเนี่ยสุดยอดมากๆขอเคาะระฆังหน่อย ขอบพระคุณค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อนๆเห็นไหมเจริญก้าวหน้าเขาออกมาตลอดตลอดและตลอดขอยืนยันพลังงานนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ดีงามแปดแปดเจริญก้าวหน้านะ คืองานก้าวหน้าก้าวหน้าก้าวหน้าเทพเทวาปกปักรักษาคุ้มครองท่านมาเตือนว่าถ้าพลังงานแห่งกิเลสตัณหามาเดวิลใดๆมายับยั้งมันนะวางมันลงวางมันลงแต่อย่างไรก็ตามท่านควบคุมอยู่นะท่านเอาอยู่ท่านดูแลเราให้เราปฏิบัติไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะเรารู้แล้วซึ่งความรักของ ความลับของอนันตจักรวาลแห่งนี้ ปิ๊งไง ดูแลเห็นไหมบอกแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลเพื่อนๆเห็นเปล่าคะนะคะ ท่านดูแลแหละนะ ควบคุมไม่พอดูแลด้วยหกหกยืนยันพลังงาน ให้ควบคุมและดูแลเห็นไหมอ่า ปิ้ง ปิ้ง โอ้โหหลวงปู่ทวดยึดเหนี่ยวจิตใจมาเลย คือเพื่อนๆน่ะมีครูบาอาจารย์แหละนะ มีพระสงฆ์องค์เจ้า มีพระพุทธเจ้า มีครูบาอาจารย์ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดก็ตามเนาะ จะเป็นแบบพระสายปฏิบัติเอ่ย หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา หลวงตามหาบัว หรือหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หรือจะเป็นตอนนี้ก็คือพระอาจารย์ชยสาโรเหรอ หลวงพ่อวิริยังเหรอ ครูบาอาจารย์ ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ก็ อ่า พระอาจารย์ปสันโนของที่อเมริกาด้วยก็มีเนาะ ก็ ไม่ว่าจะเป็นองค์ใดนะ มีหลายองค์มากเลยนะ เราไม่อาจกล่าวถึงท่านได้หมดเนาะ เพราะว่าครูบาอาจารย์เราเยอะเหลือเกินนะ ถ้าทางเหนือนี่ก็จะมีแบบ ที่ท่าน สิ้นไปแล้วก็มีเนาะ อ่า พระหลวงพ่อเปียนนะคะ วัดอรัญวิเวกนะคะ อ่า เนี่ยหลวง หลายองค์ หลวงปู่แหวนสุจินโนเนาะ ก็ไม่มี ก็ทุกคนรู้จักเนาะ ก็ถ้าท่านจะมีทางนู้นก็หลวงปู่ หลวง ปู่ทวด เนาะ หลวงตามาอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ คือ หลวงปู่ดู หลวงปู่ทวด หลวงตามา บทสวดพระมหาจักรพรรดินะคะ ท่าน ท่านมาแล้วอะ ทำไงดี <laughs> นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สหัสสะสุธรรมพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคีทนังวรังคนังสิวิริจัมมหาเถระอหังวันธมิทุระโตอหังวันธมิธาตุโยอหังวันธมิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสาธุสาธุอนุโมทามิ ปิดตรงนี้เลยนะคะ ก็ ท่านมาอำนวยอวยพรแล้วค่ะเพื่อนๆนะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันดี สิ่งดีๆ ขอให้สิ่งดีๆสถิตอยู่กับเพื่อนๆนะคะ อ้ายใต้สำรับ ง่ายง่ายสบายสบาย กิ้งกิ้งกิ้ง <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ง่ายง่ายสบายสบายนะคะ ขอความสุขความสวัสดีอยู่กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมตั้งจิตมั่นนะคะ ถ้า วัน วันใดก็ตามเวลาใดก็ตามนะคะ นึกขึ้นได้ทำทันทีเนาะ สวดเลย อย่างยอดพระกันไตรปิฎกเนี่ย สวดเร็วๆก็ไม่เกินสิบนาทีนะคะ ก็จบนะ สวดตอนแรกครั้งแรก ถ้าใครไม่เคยสวดเลยก็จะช้าหน่อย แต่ถ้าสวดไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็จะเร็วค่ะนะคะ หนึ่งจบภายในเนี่ย แปดถึงสิบนาทีเนี่ยแหละค่ะ รวมแผ่เมตตาด้วยก็จะประมาณสิบนาทีเลยนะ หรือเราสวดเร็วไม่รู้เนาะ แล้วก็ถ้าจะเป็นวันศีลวันธรรม บทสวดพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก็ยิ่งดี ใครที่ยังสวดภาษาบาลียาก search หาคำแปล ใครที่ยังไม่ได้เปิด YouTube ไว้เลยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ไปติดตามทุกทุกท่านที่โพสต์บทสวดไว้เลยนะ เต็มไปหมดเลยนะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญให้เพื่อนๆชาวเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายของชาวเรานะคะ เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจก เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่ายเหลือแจกนะคะ ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีนะคะ ช่วยเหลือใครได้ก็เต็มที่เลยนะคะ ยังไม่ต้องรอให้เป็นเศรษฐีเราก็ช่วยทุกคนได้หิวใจได้นะคะ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่เพื่อนๆ ในทุกที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทอญสาธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ